สวัสดีครับ FC ทั้งช่องทุกๆท่านที่ได้เข้ามาติดตาม คลิปนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกันเช่นเคยครับ มื้อนี้ ก็จะได้เลขซอง มาฝาก นะครับ เลขซองเจ้าดีๆเด็ดๆ ก็เพิ่งได้มาครับ จากสถิติ ก็เคยเข้ากับซองชุดนี้ เลยได้นำมาฝากสมาชิก เพื่อมีท่านใดสนใจนะครับ ครับ ก็ขอฝากคำเตือนเล็กๆ เช่นเคยครับ คำเตือนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่อง ได้นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ครับ ขอฝากเช่นเคยครับ กดตั้งช่อง มาติดตาม เลขนี่กันเลยครับ เลขเบิ่งทั้งโทรศัพท์เช่นเคยครับ นะครับ มาดูเจ้าแรกครับ เจ้านี้เพิ่งมาใหม่ เพิ่งเจอครับ เขาให้มา แต่ว่า สิถืกหรือบ่ถืกอันไหนพิจารณา สมาชิกพิจารณาเอานะครับเด้อ ครับ เบิ่งเอาเลยครับ VIP เลขลับกองสลาก เลขล็อก 397 มาติดตามเจ้าที่สองครับ ฝันเป็นจริง ครับ ฝันเป็นจริงมาแล้ว นะครับ ฝันเป็นจริง 1 กันยา 297 72 29 79 นะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็รีบมาเอาเลยครับ มาอีหยัง มาติดตามเจ้าที่สามครับ เลขเด็ดซองดัง รับประกันเลขท้ายสองตัว 1 กันยา 2565 97 79 นะครับ ราคา 100,000 บาท สองตัวนะครับ ราคา 100,000 บาท เจ้านี้ นะครับเจ้านี้ราคา100,000 บาท สมาชิกท่านใดสนใจ ก็ มารีบเอาไปเลยครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ เจ้านี้เจ้าใหม่ครับ1 กยเม็ดเดียว3ตัว863ชอบส่วนตัว79 97อัด63 53 94ตัวล้มเจ้า694แอดตอง99มหาเฮงนะครับเจ้านี้มาใหม่ครับ เนี่ยเจ้านี้มาแล้วสถิติงวดที่แล้วนะครับ เข้าตรงๆ3ตัว นะครับ เลขล็อกกองสลาก งวดที่แล้วนะครับ มาตามงวดใหม่เลยครับ งวดใหม่มาแล้ว เลขล็อกกองสลากงวดประจำวันที่1 กย 2565 3ตัวบน365 9 5 3 5 6 8 6นะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ จัดเลยครับรีบมาเอาไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเราแล้วครับ ชี้ขาดล่าง วิ่งล่าง7 7 2 7 4นะครับ มาแล้วเลขล็อก เจ้านี้นะครับเลขล็อกกองสลาก417เขาก็ให้1 กันยาก็ให้417 16 กรกฎาคม405 1 สิงหา594นะครับ16 สิงหา583 1 กันยา งวดใหม่นะครับ672 67 62 72งวดหน้า16 กันยา เราให้ล่วงหน้าเลยครับ6 6 1 6 6 6 1นะครับ งวด16 กันยา เราให้ล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบมาเอาได้ครับ มาดูเลขซอง เงินไหลมา สรุป VIP 1 กันยารางวัลที่ 1 วิ่ง 5 นะครับ 582 592 นะครับเจ้านี้ นะครับ เงินไหลมาเช่นเคยครับ ล่าง 94 91 92 96 41 42 46 นะครับ อาจจะเงินไหลมาเช่นเคยครับ เด่นบน 50 592 047 036 นิวลอตโต้นะครับ นิวลอตโต้ให้ บน 5 กับ 0 นะครับ 2 ตัวก็มี 52 3 ตัวมี 529 360 470 ล่างให้ 91 92 97 41 42 47 สูตรอขุนพันธ์นะครับ บนก็ 50 เด่น 529 036 047 นะครับบน ล่างก็ 94 91 92 97 41 42 47 นะครับ คนเหนือดวง ซองคนเหนือดวงนะครับบน 0 กับ 5 วิ่ง 5 036 047 592 ล่าง 94 วิ่ง 9 41 42 47 91 92 97 นะครับ 3 เจ้านี่เลขตัวเดียวกันหมดเลยครับ ดวงเศรษฐี วิ่งล่าง 9 ตัวเดียว 91 92 97 ครับ มาดู สลากสัญจรนะครับสลากสัญจร นครนายกนะครับ จัดตั้งเมื่อ 2487 อายุ 76 ปี จังหวัดที่ 26 พื้นที่อันดับที่ 67 นะครับ จับชุดก็มี 6 4 1 0 6 3 3 ตัวก็มี 5 6 7 นะครับ5 6 7 นะครับ 3 ตัว มาตามด้วย น้าอ้วนนะครับน้าอ้วนชุดตัดเน้นๆนะครับน้าอ้วนชุดตัดเน้นๆงวด1 เดือน 9 65 716 1661 427 2772น้าอ้วนนะครับชุดตัดเน้นๆ มาตาม แอดแมงปอมาแล้วแอดแมงปอมาแล้ว นะครับงวด1 กันยา บน414 4 7 1 8 1 4 7 1 4 8 1 6 8 0 4 8 0 5 8 4 9บนล่างก็มี เห็นไหมครับโอ้ บนล่างก็มี14 18 16 49 48 47 58 04 05นะครับ เจ้านี้แอดแมงปองวดที่แล้วเข้า3ตัวตรงนะครับ มาติดตามด้วยเลขลับสายทหาร นะครับ เลขลับสายทหาร1 กันยาวิ่งบน1 1 2 1 5 1 7 1 8 1 9วิ่งล่าง9 9 0 9 2 9 5 9 7 9 8นะครับ มาตามเลขคุณหญิงงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวครับงวดนี้มาแล้วครับ คุณหญิงใจงามนะครับ รัฐบาลคุณหญิงวิ่ง7นะครับ 7 9 5 9 9 2 7 2 7 4 5 7 3ตัว9 4 7 5 7 9 7 2 9 4 2 7เม็ดเดียว โอ้ เม็ดเดียว79นะครับ3ตัวก็579ครับ ลำบากนะเบิ่งทั้งโทรศัพท์นี่ นะครับ แต่ว่าที่เขียนไหนเบิ่งกับญาติสมาชิก บ่เสือนะครับ ของจริงมาแล้วครับท่านใดสนใจก็มาเอาไปเลยครับ มาติดตามด้วยเลขธูป แอดมุก งวดที่แล้วก็เข้า2ตัวนะครับ83แอดมุก งวดนี้มาแล้วครับ5 9 5 7 9 5 9 7 5 7 3ตัว9 5 7เลขธูปปู่นะครับแอดมุก ครับ คลิปนี้ก็ มีฝากให้สมาชิก เท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบ้างครับ หาจับจองลอตเตอรี่สักคนละใบสองใบนะครับ ชอบอาจารย์ใดชอบซองใด ก็จัดไปตามความมักความชอบด้วยครับเด้อ ทางแอดก็ได้นำมาฝาก ดีๆเด็ดๆ คลิปหน้าจะมีดีเด็ดกว่านี้ครับ รออยู่ยังบ่มาครับ รออยู่ยังบ่มา ซองดีซองเด็ดมากอ่ะ จะได้เอาเจ้าเด็ดๆ มาฝากนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ารอเจ้านี่ครับ คลิปหน้ารอเจ้านี่ครับ เจ้านี่ยังบ่มาเลยครับเนี่ย ที่ว่าเข้าสามตัวตรงเนี่ย เดี๋ยวรอติดตามครับ ใกล้ๆ มือพุ้นละ แอดสิเอาได้แล้วสินำมาลงให้สมาชิกนะครับ กดติดตามไว้ครับ และอีกเจ้าหนึ่ง และอีกเจ้าหนึ่ง ใช่ล่ะ รอแป๊บนะครับ กำลังหาอยู่ ไปอยู่ไสเนาะวันนี้เนาะ หาบ่พ้อเนาะ เวลาเกิดนี่เป็นจั่งซี้ล่ะ หาขวงเอ้ย ไปอยู่ไสเนาะ อยู่ไสเนาะ อยู่ไสเนาะ อยู่ไหนเนาะ อยู่ไหนเนาะ บ่เห็นเลยครับ เจ้านั่นอยู่ไส เจ้าที่ผมให้ไปเม็ดเดียวนั่นน่ะ ก็ครับกินเวลาไปเยอะแล้ว อ๋อเห็นแล้ว นี่เจ้านี่ครับ เจ้านี้ก็ให้รอประมาณวันที่ 28หรือ 29ประมาณนี้ครับ เจ้าเนี่ย มันเจ้าเราก็เป็นสูตรเพราะว่าผมยังสรุปบ่ทันได้ เอาสูตรมาคำนวณนะครับ สรุป แล้วผมจะได้เอามานำมาเสนอสมาชิกนะครับ ครับ สูตรนี้ ก็แม่นอยู่ได้ครับ แต่ยังสรุปบ่ทันได้ นะครับ สมาชิกกดติดตามไว้นะครับเด้อสุดท้ายก็ขอให้สมาชิกทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยเงินทอง นะครับไม่เจ็บเยอะจนนะครับ สวัสดีครับ